สปอยของมังงะวันพีชในตอนที่ 1052 มีชื่อตอนว่าเช้าวันใหม่ พร้อมกับเรื่องราวหน้าปกตอนที่ว่าในตอนนี้เหล่าเจอมาเนี่ยได้ไปเจอซีซ่าคาวเข้านะฮะซึ่งเรื่องราวพวกนี้ก็น่าสนใจนะว่าซีซ่าเนี่ยสรุปแล้วเขานั้นจะยังมีบทบาทต่อไปใช่หรือไม่ ตัดภาพกลับมาที่เนื้อหาในปัจจุบันในตอนนี้สุนิชานั้นได้เดินจากไปด้วยเหตุผลที่ว่าประเทศวาโนะนั้นยังคงปิดประเทศต่อไปนั่นเองนะฮะ แล้วก็เรื่องราวที่ว่าฮอว์กินนั้นได้คุยกับเด็กนะว่ามีคนคนหนึ่งที่จะมีโอกาสรอดไปแค่ 1% ซึ่งคนคนนั้นก็ไม่ใช่ใครเพราะเขาเนี่ยคือฮอว์กินซึ่งนั่นก็หมายความว่าเขานะฮะรู้อยู่แล้วนะว่าเขานั้นมีโอกาสรอดไปแค่ 1% และเขานั้นก็ได้ทำนายความพ่ายแพ้ของพวกไคโดไว้แล้วนะฮะแต่ว่าในตอนนั้นฮอว์กินนั้นก็ไม่เลือกหักหลังและเหมือนกับว่าเขานั้นจะภูมิใจในสิ่งนั้นด้วย ผ่านไป7วันหลังจากที่พวกลูฟี่น่าชนะไคโดได้สำเร็จในตอนนี้ประเทศวาโนะนั้นเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงสู่อาภูกับอินบีเนี่ยก็ได้มาเข้าพวกกับพวกลูฟี่นะฮะ แล้วก็จะมีข่าวร้ายที่บอกนะว่าชูราโดจิกับอิโซนั้นได้เสียชีวิตในการต่อสู้ แล้วก็เรื่องราวที่ว่ากลุ่มของรอและกลุ่มของคีดเนี่ยกำลังอยู่ที่ท่าเรือโดยที่แฟรงกี้กำลังซ่อมเรือนะฮะแล้วก็ซ่อมแฟรงกี้โชกุนที่เสียหายจากการต่อสู้ซึ่งในตอนนั้นเบโปและคิลเลอร์เนี่ยก็ได้เข้ามาหาแฟรงกี้แล้วก็บอกว่าแฟรงกี้โชกุนเนี่ยหุ่นตัวนี้มันเท่ชะมัด แถมพวกเขายังพูดด้วยนะว่าหลังจากนี้ค่าหัวกัปตันของพวกเขาเนี่ยคงจะขึ้นอย่างมหาศาลแน่นอน และในตอนนั้นก็จะมีฉากที่เราเห็นนะว่าหนังสือพิมพ์เนี่ยพร้อมกับใบประกาศจับใบใหม่เนี่ยก็ได้มาถึงวาโนแล้วนะฮะซึ่งเราจะเห็นนะว่าในตอนนี้เนี่ยมีเรื่องราวถูกเขียนเอาไว้แล้วก็ค่าหัวใหม่ที่มีข้อความที่บอกนะว่าเหล่าผู้คนเนี่ยต่างเรียกเขาว่าจักรพรรดิคนใหม่ท้องทะเล ซึ่งนั่นก็น่าจะหมายถึงค่าหัวลูฟี่นะฮะ แต่ว่าก็น่าเสียดายนะว่าที่ในตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ได้มีการเปิดเผยนะว่าพวกเขาเนี่ยมีค่าหัวที่เพิ่มขึ้นเท่าไหร่กันแน่นะฮะ และหลังจากนั้นก็จะมีฉากศาลเจ้าที่ซึ่งตรงนั้นจะมีป้ายหลุมศพโอเด้งอีโซแล้วก็อาชูล่าพร้อมกับอาวุธของพวกเขา แล้วก็มีจิ้งจอกโอเนมารุที่ปรากฏตัวออกมาที่ศาลเจ้านั่นเหมือนกัน ส่วนทางด้านยามาโตะในตอนนั้นก็กำลังหิวแล้วก็ร้องไห้นะฮะเพราะว่าเธอนั้นกำลังรอให้ลูฟี่นั้นตื่นขึ้นมา แต่ว่าในตอนนั้นก็มีข่าวที่บอกนะว่าลูฟี่นั้นฟื้นขึ้นมาแล้ว ส่วนทางด้านโมโมในตอนนั้นก็โดนฮิโยรินะฮะกระโดดถีบหน้าเหมือนกันในวัยเด็กและเขานั้นก็จะพุ่งเข้าไปก่อนนามิแต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยโมโมนั้นกลับถูกเตะกระเด็นออกมาแทน และหลังจากนั้นแล้วก็เสร็จแล้วลูฟี่แล้วก็โซโลเนี่ยฟื้นขึ้นมาแล้วกินอย่างไม่ยั้งนะฮะโมโมก็เลยถามกลับไปนะพวกเจ้านะตื่นขึ้นมาเพื่องานเลี้ยงวันนี้ใช่ไหม โซโลแล้วก็ลูฟี่ก็เลยมองไปที่โมโมนะฮะแต่ว่าพวกเขานั้นกลับไม่ได้พูดอะไรแล้วกินต่อ ซึ่งมันก็อาจจะเป็นเพราะว่าโมโมนั้นโตเป็นผู้ใหญ่นะฮะจนมันทำให้ทั้งสองคนนั้นจำโมโมโนสเกะไม่ได้นั่นเอง และหลังจากนั้นนามิก็ได้ชวนยามาโตะและคิคุนั้นไปอาบน้ำนะฮะที่โรงอาบน้ำหญิงแต่ว่ายามาโตะเนี่ยกลับไปที่โรงอาบน้ำชายซึ่งในตอนนั้นยามาโตะนั้นไม่ได้มีเสื้อผ้าปกปิดท่อนบนเลยสักนิด แต่ว่าด้วยหมอกศีลธรรมในตอนนั้นนะฮะที่มันลอยเข้ามาก็เลยทำให้เรามองไม่เห็นอะไรเลยเหมือนกัน แล้วก็ในตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการยืนยันนะว่ายามาโตะตกลงแล้วเธอนั้นจะได้เข้ากลุ่มหมวกฟางหรือไม่นะฮะ และในเนื้อหาในหน้าสุดท้ายได้เห็นว่าพลเรือเอกกระทิงเขียวลูคุกิวกำลังมายังวาโนะที่มีดอกไม้อยู่ที่หลังนะฮะและเขาเนี่ยก็ได้ใช้ดอกไม้ในการบิน โดยที่ในตอนนั้นอาคาอินุก็ได้ถามผ่านแมลงสื่อสารนะว่านายอยู่ไหน ริวคุกิวก็เลยตอบกลับไปนะว่าอยู่ด้านหน้าประเทศวาโนะ อาคาอินุก็เลยพูดทิ้งท้ายนะว่าอย่าทำอะไรที่มันไม่จำเป็นล่ะริวคุกิว แล้วก็เรื่องราวสุดท้ายนั่นคืออาทิตย์หน้าวันพีชไม่งดนะฮะ แต่ว่าข่าวร้ายนั่นคือตั้งแต่27มิถุนายนจนถึง25กรกฎาคมเนี่ยวันพีชในงด1เดือนนั่นเองนะฮะ โอเคและเนื้อหาสปอยในคลิปนี้นี่ก็จะมีประมาณนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ๆช่องเรา ส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ